คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับอ่ะเราก็อยู่อัพแปะนะครับเราก็รักของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะรอบนี้มาอยู่กับขอคำขอนะครับที่ท่านผู้ชมขอมานะครับว่าให้เล่นนะครับเอ่อสิบแปด คูณสิบหกนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มในเกมนี้นะครับนะกับช่วง Bonus Time นะครับนะ Bonus Time นะครับคือกลุ่มแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับนะแล้วก็ เพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับนะว่าเวลาไหนเหมาะที่เราเล่นเกมไหนบ้างครับเออนะ เดี๋ยวมาดูสูตรกันนะครับ สูตรเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นตัวเพิ่มโอกาสให้กับเราเท่านั้นนะครับนะแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือให้เราได้คิดได้ไงว่าเออเล่นหรือไม่น่าเล่นไงทุกคนนะอ่าอ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับงบ สามพัน นะครับทุกคน
อีกแล้ว ลุย
เดี๋ยวมันจะขอคือขอซื้อนะครับแบบละยี่สิบ นะ ก็รอบละพันนะครับ อืม มันใหญ่ไปไหม นะครับ ก็ไปต่อเลยคุณ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับเนี่ย สิบแปดคูณสิบหกก็ยากอยู่นะ <laughs> กว่าจะได้เนี่ย อืมตัวดำ อะไรครับเนี่ยไป ซื้อต่อเลยนะครับ ผมขอแค่สิบแปดคูณสิบหกอ่ะทุกคน สิบแปดคูณสิบหกเท่านั้นนะ แตกคือเลิกนะหมดคือจบ เออไม่ใช่อะไรหรอก ไป ตัวหมุนบ้าง โอเคเป้าหมายเราคือสิบแปดนะตัวหมุนอะ โอเค มา ด้านล่าง อีกรอบนึงครับนะเอาตัวบนให้ได้ก่อนนะครบสิบแปดก่อนนะครับแล้วก็เราไปด้านล่างอีกหนึ่งรอบ เฮ้อ แล้วสลับกันดีวะ <laughs> สลับกว่า โอเคไปด้านบนสิบแปดนะครับ มันต้องได้แล้วแหละมาถึงขนาดนี้เออ มา สิบแปดคูณสิบหกแกแบตยี่สิบนะครับซื้อรอบที่สองนะครับทุกคน หาว่าแตกนี่คือเลิกแยกย้ายเลย <laughs> โอ้ อือหือ โอ้โหเฮ้ยมันว่าวอะไรขนาดนี้เออมาหน่อย วันนี้คอมโบให้ ท้อแท้ อะไรกับเนี่ย โอ้ เออโห เฮ้ยอย่าบอกว่าแตกแค่นี้จริงนะ แต่ก็ยังมีลุ้นอยู่นะอีกหลายรอบอยู่ ใครจะไปรู้เดี๋ยวมามันมาคอมโบท้ายๆนะทุกคน เออ น่าจะเป็น A มาเก็บไปก่อน เออเฮ้ยชิงฉับชิงฉับว่ะ A สวยพี่นว่าทุกคนชิงฉับเต็มแผงชิงฉับเต็มแผง ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่อือหือ มาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ย มันมาเกือบสุดท้ายเกือบหมดนะทุกคน ได้ครับทุกคนแตกรอบเดียวคือช็อตเดียวรู้เรื่องนะครับจบเลย เราเปิดไม่แตกไม่เป็นไรนะให้มาสักช็อตนะครับก็โอเคแล้ว แม่ เอาเรื่องว่ะสิบแปดคูณสิบหกนี่ จบนะครับทุกคน ดูเหมือนไม่จ่ายนะเมื่อกี้ ดูเหมือนไม่จ่ายเลยนะครับนะแตกมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทซื้อไป หนึ่งพัน นะครับนะกับรอบที่สองนะ รอบแรกเราซื้อไปตรงดำปฏิเสธสักรอบเฮ้ยปฏิเสธแล้วเข้า ปฏิเสธไปสักรอบนี้ เข้าอีกแล้ว <laughs> นะโอเคครับ กับกับคำขอที่ท่านที่ท่านผู้ชมขอมานะครับว่าให้ให้หมุนสิบแปดคูณสิบหกนะครับนะเขาไม่ได้บอกว่าแปดเท่าไหร่ ก็แตกมาอย่างที่เห็นเลยนะคือตอนแรกคิดว่ามันไม่แตกนะทุกคนแต่ว่ามันมามันมาแตกช็อตชิงฉับลงมาเต็มแผงเลย ช็อตเดียว ห้าพัน รู้เรื่องครับโอ้โหแยกย้ายสิครับทุกคนนะทุน สามพัน ได้กำไรประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพัน กว่าบาทนะ ห้าพัน ถ้วนนะง่ายๆนะทุกคน โอเคขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเนี่ยไว้เจอคลิปหน้านะครับนะ โอ้โหสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกว่า มาราธอนรอบนี้ จัดจัดจริงๆ ไปละ
Oh,